ราชินีแห่งสายพระคำศักดิ์สิทธิ์ องค์พระจิตอยู่ชิดในดวงวิญญาณ ทรงเปี่ยมล้นด้วยหรรษาทาน มารดาแห่งพระเจ้า
พี่น้องที่รัก เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา พระศาสนจักรทำการฉลองอัครเทวดาสามองค์ คืออัครเทวดามีคาเอล อัครเทวดากาเบรียล และอัครเทวดาราฟาเอล อัครเทวดาทั้งสามนี้เป็นสิ่งสร้างของพระเจ้า แต่พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้สร้างเทวดาเพียงสามองค์ พระองค์สร้างเทวดาหลายองค์ ถามว่าเทวดานั้นตามความเชื่อของคาทอลิกเป็นอย่างไร เทวดานั้นเป็นจิต ไม่มีร่างกาย แต่เทวดานั้นมีอำเภอใจ เทวดานั้นแน่นอนที่สุด มีสิทธิเสรีภาพที่จะเลือก นั้นเมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างเทวดาให้อยู่ในสวรรค์ เทวดาที่ดีก็ทำดีต่อไป แต่เทวดาที่เคยดี กลับมีความมักใหญ่ใฝ่สูง และก็ใช้อำเภอใจของตนเองในการเลือกที่จะไม่ขึ้นกับพระเจ้า เทวดากลุ่มนี้นำโดยลูซิแฟร์ หรือที่เราเรียกว่าลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์นั้นชื่อมันดีนะ แปลว่าแสงสว่าง ลูซิแฟร์มาจากคำว่า lux หรือว่า lux ซึ่งแปลว่าแสงสว่าง ลูซิแฟร์นี้ก็คงจะเห็นว่าพระเป็นเจ้านั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ เป็นผู้ที่ห้อมล้อมไปด้วยเทวดาทั้งหลาย ตัวเองก็คงจะอยากยิ่งใหญ่เหมือนองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นจากชื่อดีๆ ลูซิแฟร์ หรือว่าลูซิเฟอร์เดิม ที่สุดนั้นเขาก็รวมสมัครพรรคพวกว่าเขาจะไม่ขึ้นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ท่าทีแบบนี้อยู่ในสายตาของอัครเทวดามีคาเอล อัครเทวดามีคาเอลและสมัครพรรคพวกนั้น นบนอบต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วคำว่ามีคาเอล แปลว่าใครจะเสมอเหมือนพระเจ้า ใครจะเสมอเหมือนพระเจ้า เพราะฉะนั้นมีคาเอลนั้นจึงเป็นผู้ที่นำทัพของผู้ที่จงรักภักดี ผู้ที่นบนอบต่อพระเจ้า ในการจัดหนักให้กับลูซิเฟอร์ เพราะฉะนั้นลูซิเฟอร์ ซึ่งเป็นต้นตำรับของความจองหอง จึงต้องตกจากสวรรค์พร้อมกับสมุนของมัน เพราะฉะนั้นจากที่เป็นเทวดาดีๆอยู่เนี่ยต้องเป็นเทวดาตกสวรรค์ เพราะว่าความจองหอง เพราะว่าความ อยากเป็นใหญ่เป็นโตเท่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่สุดเมื่อลูซิเฟอร์ตกจากสวรรค์ลงมาสู่ แผ่นดิน โลก มันก็ได้ชื่อว่าเป็นจอม ซาตานเป็นจอมมาร หน้าที่ของมันก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือ การล่อลวงมนุษย์ให้ตกในบาป เพราะฉะนั้นมนุษย์คู่แรกก็คืออาดัมและเอวาที่ตกในบาปนั้น ก็ตกในบาปด้วยคำล่อลวงที่ว่า เมื่อใดก็ตามที่เจ้ากินผลไม้ต้นที่อยู่กลางสวนเจ้าจะยิ่งใหญ่เท่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าบาปจองหองนั้น เป็นบาปที่นำความอัปยศมาสู่ทั้งเทวดาและมาสู่ทั้งมนุษย์ อาดัมและเอวาซึ่งเคยอยู่ในสวนสวรรค์สวนแห่งความสุขนั้น เมื่อไปกินผลไม้ต้นที่อยู่กลางสวน โดย มั่นเหมาะว่าตัวเองนั้นเมื่อกินแล้วจะยิ่งใหญ่เท่าพระเจ้า กลับไม่ใช่อย่างนั้นที่สุดนั้นก็ต้อง ออกจากสวนสวรรค์นะเป็นมนุษย์ที่ตกจากสวนสวรรค์ มาอยู่ในโลกที่มีแต่ความยากลำบาก เพราะฉะนั้นความจองหองนั้นจึงเป็นสาเหตุทำให้เทวดาตกสวรรค์และทำให้มนุษย์คู่แรกตกจากสวนสวรรค์ ความจองหองจึงเป็นบาปต้น7ประการซึ่งเปิดโอกาสให้บาปอื่นๆเข้ามาในโลก พี่น้องที่รัก เราได้อ่านพระวาจาของพระเป็นเจ้าพร้อมกันในวันนี้ และพระวาจาในวันนี้ ได้บอกว่าบรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาทูลถามพระองค์ว่า ใครจะเป็นใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรสวรรค์ แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็จูงเด็กเล็กๆคนหนึ่งเข้ามายืนท่ามกลางพวกเขา แล้วก็บอกว่าคนที่จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรสวรรค์นั้น คือคนที่มีใจเหมือนเด็ก ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์นี้ ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมบรรดาศิษย์จึงเข้ามาถามพระเยซูคริสต์เจ้า ว่าใครยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรสวรรค์ และทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงนำเด็กมายืนท่ามกลางเขา น่าคิด ประการแรกว่าทำไมศิษย์จึงถามพระเยซูคริสต์เจ้าว่าใครจะยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรสวรรค์ เหตุที่เขาถามแบบนี้ ก็เพราะว่าบรรดาศิษย์ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทั้ง 12 คนนี่นะ เขาหมายมั่นปั้นมือว่าโอ้โหองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นคนที่ได้รับความนิยมมาก เพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าจะต้องเป็นกษัตริย์ และเขาต้องได้รับตำแหน่ง แต่ว่าตำแหน่งนั้นมันก็จะมีตำแหน่งสูงตำแหน่งต่ำตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อย ก็เถียงกันอย่างนี้ เถียงกันว่าใครจะใหญ่กว่ากันไง ใครจะใหญ่กว่ากัน พี่น้องที่สุดนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จึงนำเด็กเล็กๆเข้ามา การนำเด็กเล็กๆเข้ามา แล้วพระองค์บอกว่าคนที่จะยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นจะต้องเป็นคนที่มีใจเหมือนเด็ก คุณพ่อเองก็เคยขัดแย้งกับพระวรสารตอนนี้ว่าเฮ้ยมีใจเหมือนเด็กเนี่ยมันดีเหรอ มันดีเหรอมีใจเหมือนเด็กเนี่ย เราเคยเห็นเด็กแต่ว่าเอาแต่ใจตัวเองเราเห็นเด็กงอแง เราเห็นเด็กที่ไม่มีเหตุผล เอ๊ะมันเป็นเหมือนเด็กนี่มันจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ได้อย่างไร แต่พี่น้องที่รัก คำว่ามีใจเหมือนเด็กสำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ย ก็คือหนึ่งธรรมชาติของเด็กคือ ใสซื่อบริสุทธิ์ เด็กนั้นใสซื่อบริสุทธิ์ เด็กไม่มีวาระซ่อนเร้น เด็กไม่มีเล่ห์กระเท เด็กไม่มีเล่ห์กลอุบาย ใช่ไหมครับ เด็กไม่มี เด็กนั้นใสซื่อบริสุทธิ์ ผุดพองใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ หิวก็บอกหิวไม่หิวก็บอกว่าไม่หิว เป็นเด็กเด็กซื่อ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าต้องการที่จะให้บรรดาอัครสาวกนะ เป็นเหมือนเด็กเหล่านี้ เพราะว่าพวกเขานั้นมีเล่ห์กระเท่ไง พวกเขานั้นมีวาระซ่อนเร้น เปโตรก็มีวาระซ่อนเร้นนะ มาติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้านี่นะกะว่าเป็นนายกรัฐมนตรี ยูดาสอิสคาริโอตมาติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็ต้องการขายพระเยซูคริสต์เจ้า ต้องการเอาศาสนาบังหน้าเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ และเขาก็ทำจริงๆด้วย เห็นไหมคือทุกคนเนี่ยนะมีเป้าหมายสำหรับตัวเอง ไม่ได้ซื่อใสบริสุทธิ์ และในขณะนั้นก็ยังเถียงกันใครจะใหญ่กว่ากัน แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมที่เวลาไปกินข้าวอ่ะ แล้วเถียงกันนะ ใครจะล้างเท้าให้ใครอ่ะไม่มีใครล้างเท้าให้ใครเลยนะ พระเยซูคริสต์เจ้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันล้างให้พวกเธอเอง พระองค์ก็เอากะละมังใส่น้ำพระองค์ก็เอาผ้าเช็ดเท้าล้างเลยล้างไปเลย ล้างถึงเปโตรเปโตรชักเท้าออกนะบอกว่าอาจารย์จะล้างเท้าผมเหรอ บอกใช่ไง ก็เธอเป็นหัวหน้าเธอควรจะล้างเท้าให้คนอื่นด้วยซ้ำไปแต่ว่าเธอน่ะ ไม่ยอมล้างให้ใครเลย อาจารย์นี่แหละจะล้างให้เธอ นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทำเป็นตัวอย่างเลยสำหรับคนที่มันจองหองอ่ะ มันจองหอง เพราะนั้นวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าก็นำเด็กมานะมาอยู่ท่ามกลางพวกเขาเด็กมันใสซื่อพวกเจ้าที่จะเป็นใหญ่นะมันต้องเป็นคนอย่างนี้ ประการที่สอง เด็กยังไง ประการที่สองนั้น เด็กเป็นคนสุภาพ ถ่อมตน มีเด็กที่มักใหญ่ไฟสูงไหม มีเด็กเตรียมอนุบาลมันบอกว่านะเดี๋ยวฉันจะปฏิวัตินะรัฐบาลของ จุดๆๆแล้วฉันจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองมีไหม ไม่มี อะตอมชวนการ์ตูน พร้อมกับ ไบเบิล นะวางแผนปล้นธนาคารมีไหม ไม่มี เด็กมันใสซื่อสะอาดเด็กมันบ้านนอนสอนง่าย บอกให้ทำอะไรก็ทำอาจจะดื้อเป็นบางครั้ง มันสุภาพ มันเป็นไม้อ่อนดัดง่าย นะเพราะนั้นเราจึงบอกว่าเพราะนั้นจะสอนเด็กเนี่ยต้องสอนตั้งแต่เขายังเล็กๆนี่แหละ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากบางทีไม้แก่ไปดัดแล้วมันดีดเอา เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าก็ต้องการบอกเราเช่นเดียวกัน ว่าให้เรานั้นเป็นคนที่เหมือนเด็ก ก็คือเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อม บอกให้ทำอะไรก็ทำ สอนอะไรก็เชื่อฟัง แต่ว่าสุดยอดของคนที่เป็นเหมือนเด็กเนี่ยคือใคร คือแม่พระ แม่พระอยู่ในครอบครัวของยอกิมและอันนาซึ่งเป็นพ่อกับแม่ ก็อยู่ดีๆนะ วันหนึ่งพระเป็นเจ้าพระองค์ส่งเทวดามา บอกว่าเนี่ยจะให้เธอเป็นแม่ของพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ โอ้แม่พระด้วยความที่แม่พระเป็นคนที่ไม่มักใหญ่ไฟสูง เป็นคนมักน้อย แม่พระบอกไม่ได้ คนที่จะเป็นแม่ของพระเยซูคริสต์เจ้านะมันต้องเป็นคนที่อยู่ในรั้วในวัง มันต้องเป็นลูกท่านหลานเธอ ดิฉันเนี่ยเป็นคนบ้านนอก ฉันจะเป็นพระมารดาของพระผู้ไถ่ไม่ได้ เห็นไหมครับแม่พระปฏิเสธ เป็นคนที่ไม่สนใจตำแหน่ง เป็นคนที่มักน้อย เป็นคนที่ไม่มักใหญ่ใฝ่สูง ปฏิเสธ และที่สุดเมื่ออัครเทวดากาเบรียลบอกว่าโอ้ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการให้เธอเป็นพระมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะ เพราะว่าพระองค์ต้องการที่จะไถ่บาปมนุษย์ พระองค์ต้องการที่จะกอบกู้โลก พอแม่พระได้ยินแบบนี้ปุ๊บ ต้องการที่จะกอบกู้โลก ต้องการที่จะไถ่บาปมนุษย์ ต้องการที่จะช่วยคนอื่นๆในโลกนี้ แม่พระรับทันที เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยมันมองได้สองแง่ แง่หนึ่งเหมือนจะรับตำแหน่งใหญ่ เพราะฉะนั้นแม่พระปฏิเสธ แต่อีกแง่หนึ่งบอกว่าไม่ใช่ เธอจะต้องมากอบกู้โลก เป็นแม่ของพระผู้ไถ่ ถามว่าแม่พระตอนนั้นเป็นยังไง แม่พระก็นะ ถ้าหากว่าให้มาช่วยตรงนี้ก็โอเค แล้วแม่พระก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า จงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาทะของท่าน และที่สุดเมื่อแม่พระก้าวเข้ามารับเป็นพระมารดาของพระเยซูคริสต์เจ้า แม่พระเจออะไร แม่พระเจอความทุกข์7ประการ แม่พระเจอความทุกข์7ประการ เพราะนั้นในพระศาสนาจักรคาทอลิกจึงมีวันฉลองแม่พระมหาทุกข์ มีวันฉลองแม่พระมหาทุกข์ ถามว่าแม่พระปฏิเสธได้ไหม ได้ แม่พระอาจจะบอกโอ้ฉันไม่เหมาะฉันไม่พร้อม ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆฉันเป็นเด็กบ้านนอก ถ้าแม่พระคิดอย่างนั้นแสดงว่าแม่พระต้องการที่จะอยู่ใน comfort zone ต้องการที่จะ save ตัวเอง ไม่อยากเอาตัวเองมาเสี่ยง ในงานที่อันตราย แม่พระอาจจะตอบแบบเห็นแก่ตัวก็ได้บอกเอ้ยใครมันทำบาปก็ให้มันไถ่บาปตัวเองสิใครมันทำบาปก็ให้มันไปแก้บาปไป ดิฉันไม่ได้ทำบาปนี่ เกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ ใครทำผิดก็กลับใจก็ไปแก้บาปก็ไป สารภาพบาปก็ไป กลับใจไหม ทำไมต้องมายุ่งกับฉัน แต่แม่พระไม่ได้ตอบอย่างนั้นแม่พระรู้ว่า ไฟ กิเลสตัณหาไฟมันกำลังเผาโลกแล้ว เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้ามาขอให้ไปช่วยดับ แม่พระไป เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าที่สุดนั้นเมื่อแม่พระมารับเป็นพระมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็ตั้งแต่แรกเลยนะ อุ้มพระเยซูคริสต์เจ้า ไป ในพระวิหาร ในวันที่แม่พระถือศีลชำระ ก็มีผู้เฒ่าซิเมโอนพูดเลยว่า เด็กคนนี้เกิดมา จะเป็นเหมือนหอกที่ทิ่มหัวใจ ของแม่ เสร็จแล้วพอสักพักหนึ่ง เฮโรดก็จะตามฆ่าพระกุมารเยซู ก็ต้องพาพระกุมารเยซูหนีไปประเทศอียิปต์ กลับมาพอ12 ขวบ พาพระกุมารเยซู ไปฉลองปัสกาที่กรุงเยรูซาเล็มปรากฏว่าพระกุมารเยซูหาย ใช้เวลาตามถึง3 วันยังดีนะตามไปเจอในพระวิหาร ถ้าลูกเราเนี่ยไปเจอที่ไหนไม่รู้นะ แม่พระไปเจอพระเยซูคริสต์เจ้าในพระวิหาร แล้วพอกลับมาโอเคนะอายุครบ30 ปีพระเยซูเจ้าออกเทศนาสั่งสอน เทศนาสั่งสอนไป หามรุ่งหามค่ำ คนก็มองว่าเฮ้ยคนนี้มันบ้างานเว้ยมันไม่กินข้าวกินปลาเลย ก็ใส่ความว่าผีสิงอีกอะ ส่งข่าวให้แม่พระแม่พระก็ตกใจนะ มาหาลูกตัวเองนะว่าโอ้มันผีสิงแล้วเหรอมันบ้าไปแล้วเหรอ นะ เสร็จแล้ว ก็กลับไป เห็นพระเยซูเจ้าไม่ได้บ้าหรอก และที่สุดพระเยซูคริสต์เจ้าก็ถูกจับ แม่พระเดินตามพระเยซูเจ้าแบกกางเขนพระเยซูเจ้าถูกตีพระเยซูเจ้าหกล้มแม่พระก็เห็น พระเยซูเจ้าจะสิ้นใจบนไม้กางเขนแม่พระก็อยู่ตรงนั้น พระเยซูเจ้าตายรับศพ พระเยซูเจ้าลงจากกางเขนแม่พระก็อยู่ตรงนั้นนำศพพระเยซูเจ้าไปฝังก็อยู่ตรงนั้นนับแล้วเนี่ยนะความทุกข์7 ครั้ง7 ประการ แต่แม่พระหลับ แม่พระหลับแม่พระนี่ ไม่ได้ save ตัวเอง แม่พระไม่ได้บอกฉันจะต้องอยู่ใน comfort zone ฉันจะต้องอยู่สบาย ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นบทสอนสำหรับเรานะครับหลายครั้งนะครับเราต้องเสียสละตัวเอง หลายครั้งเราต้องยอมเจ็บ หลายครั้งเราต้องยอมเสี่ยง เพื่อที่จะ ช่วยคนอื่นเพื่อที่จะ รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม นะ บางครั้งนะจำเป็นที่เราจะต้องพูด ในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูด บางครั้งเราจะต้องคัดง้างกับคนที่มีอำนาจ ถ้าคนที่มีอำนาจทำไม่ถูกต้อง เราจะปล่อยให้คนมีอำนาจมากินบ้านกินเมือง ปล่อยให้คนมีอำนาจมาเผาบ้านเผาเมือง หรือปล่อยให้คนไม่ดีมาปกครองและสูบเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมไป เราต้องไม่ยอม เราจะต้องทำเหมือนกับแม่พระยอมเสี่ยงออกมาเพื่อที่จะไถ่โลก เพราะไฟโลกันแห่งกิเลสมันกำลังเผาโลกแม่พระจะต้องออกมา ตามคำขอของเทวดาที่พระเป็นเจ้าพระองค์ส่งมาเพื่อที่จะ ดับไฟ และที่สุดแม่พระก็เป็นคนที่ อดทนแล้วก็กัดไม่ปล่อย ที่สุดพระเยซูเจ้าก็ไถ่ บาปมนุษยชาติได้ประสบความสำเร็จ แม่พระซึ่งออกมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แม่พระที่สุดก็ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก การเสียสละ การทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า การทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม จะไม่สูญเปล่า แม่พระประสบความสำเร็จ เพราะว่าแม่พระสุภาพ ความสุภาพนำมาซึ่งเกียรติยศ แต่ความจองหองจะนำมาซึ่งความอัปยศ ลูซิเฟอร์ตกสวรรค์เพราะจองหองนำความอัปยศมาสู่ตัวเอง แต่แม่พระมีความสุภาพจึงนำเกียรติยศมาสู่ตัวแม่พระเอง แล้วก็มาสู่โลก เพราะฉะนั้นให้เราดำเนินชีวิตโดยยึดแบบอย่างของแม่พระ และให้เราได้ภาวนาขอแม่พระ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางแม่พระ โดยสวดสายพระคำ บางทีถ้ามันขี้เกียจจริงๆ ก็สวดจบหนึ่งก็ได้ ขยันหน่อยสวด 10 เม็ด ขยันมากสวด 50 เม็ด ขยันมากขึ้นไปอีกสวด 50 สาย แต่ว่าถ้าสวดดีๆ สวดจบเดียวอย่างศรัทธา ก็จะเกิดผล เพราะนั้นพี่น้องลองดูนะครับ ชีวิตของเรา ถ้าเรามีชีวิตภาวนา ภาวนาวอนขอแม่พระ และเราจะไม่ผิดหวัง ขอพระเจ้าอวยพร เดชะพระนามพระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน
วันทามารียา วันทามารียา วันทา วันทามารียา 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 วันทา วันทามารียา วันทามารียา วันทา วันทามารียา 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 วันทา วันทามารียา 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 วันทา วันทามารียา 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 วันทา วันทามารียา วันทามารียา วันทามารี